ไอ้สองร่องเนี่ยตอนนี้เหมือนห่างนะ
ห่างใช่
พอพอแตงมันขึ้นสุดเมื่อไหร่ปุ๊บเดินไม่ได้ครับ
ตะแคงครับ
ตะแคง
ต้องต้องถือถังตะแคงอย่างนี้ใช่ครับ
<laughs> อ่าทุกครั้งแหละที่ว่าเวลาอาจารย์ไปแปลงไหนใหม่ๆที่ที่พวกมือใหม่มาทำกะทำร่วมกันใช่ไหม
ครับ
อาจารย์จะย้ำตลอดว่าขยับร่องออกหน่อย
ครับ
เอาอาจารย์มันห่างแล้วก็บอกว่า พอเอาจริงๆปุ๊บมันไม่ใช่เลย
ใช่
มันถี่หมดเลย คือตัวนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคนหนึ่ง
แคบ
เพราะว่าผมดูแล้วว่าแค่อ่าตัดฟอสฟอรัสออกแล้วก็ฉีดน้ำหมัก
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนั้นก็คือใส่ไนโตรเจนเพิ่มมันก็บวบละ
ครับ
แล้วก็น้ำหมักช่วงนี้น่าจะเอาทุกทุกเย็นก็ได้เนี่ย
อือฮึ ทุกเย็นได้ครับ
ก็ประมาณได้ครับเอาทุกเย็นเลยครับทุกเย็นเลยเร่งพืช
ปกติก็สี่ห้าสิบหกสิบซีซี
ก็ก็ก็ใส่ไปร้อยเลยครับร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรเอาเป้เดียวพอ
เพราะเขาแข็งแรงอยู่แล้ว
เพราะว่าเอาเป้เดียวพอเราก็ผิวไปผิวมาเป้เดียวพอวันละเป้
อ๋อ วันละเป้
กลับเอาเป้เดียววันละเป้วันละเป้จบเลย
อือฮึ
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปซีเรียสก็คือใส่ร้อยซีซี
ครับ
เออถ้าช่วงแตงออกดอกเต็มที่แล้วก็เพิ่มเป็นสองร้อยซีซีก็คือวันละเป้วันละเป้เออ
ครับ อืม
เพราะว่าถ้าเราใส่อย่างนั้นปุ๊บคือเพราะว่าช่วงช่วงที่เป็นสูตรสองเนี่ยเพราะว่าอาจารย์ให้เติมความกรอบเข้าไปอยู่แล้วในแตง
อ๋อ เพิ่มรสชาติ
อ่า ให้มันกรอบกินแล้วดังก๊อบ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 อ่ะเออเหมือนที่ตอนที่ไอ้ทางกรมพัฒนาที่ดินมาชิมกันพอกรอบปุ๊บโอ้
ครับ เอามาเชีย อ่า
ดีนะบอก
กินได้
จะกินกินกินได้เลยบอกเออเดี๋ยวประมาณนั้น
เออกินได้สบายใจกัน
กินได้สบายใจกันประมาณนี้แหละ
อาจารย์มีคำถามจากพี่น้อง เอฟ ซี เอ่ยหลายๆท่านที่ดูเกษตรกล้วยๆว่าหน้าฝนแล้วหนักใจกันไปหมดเลยตอนนี้คือเรื่องดอกตัวผู้มากัน
อืม อืม เออ ครับ
ระเนระนาดหมดเลย
ถูก
แทบจะไม่ได้เก็บลูกก็มี
อ่าถูกก็
แล้วอาจารย์มีแนวทางยังไงที่
ก็บอกที่อย่างที่บอกว่าในน้ำหมักอาจารย์อ่ะ
ครับ
มันมีสูตรสูตรหนึ่งก็คือว่าอ่าเขาเรียกอะไรสาหร่าย
สาหร่าย
ครับ
สาหร่ายทะเลเนี่ย
ไม่จำเป็นครับสาหร่ายมันไม่ใช่มีเฉพาะทะเล
อ๋อสาหร่ายตามน้ำจืดบ้านเราขี้ทมขี้เทาอย่างนี้ใช่ไหม
เอ้ยเทาก็ดีบักไข่ผำก็ดี
ครับ
อืมแล้วก็เครือกระทกลกก็ดี
ทกลก
เอาไอ้ที่มันไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยน่ะที่มันมี
สวรส อ๋อกระทกลกไอ้ลูกเหลืองๆมา
ที่มันอยู่ตามลูกเหลืองๆที่มันอยู่ตามดินน่ะ
อ๋อครับครับครับ
มันมันมีเครือไหนตาใบไหนที่มันไม่มีลูกไหม
ไม่ครับมันออกดกดก
มันออกลูกตามทุกตา
อ่าใช่ใช่
เนี่ยอาจารย์เอากลุ่มนี้มาหมัก
อือฮึ
พอมาหมักในน้ำหมักเราปุ๊บ
อือฮึ
พวกนี้มันเป็นที่บังคับให้ดอกตัวผู้เกิดแต่เกิดน้อยอันนี้แหละ
อืม
เขาขายเป็นฮอร์โมนแปลงเพศ
เอา
ก็มันทำมาจากตัวนี้เอง
ขี้เทาไข่ผำ
เออ บะไก่ผำ
เครือเถากระทกลกนี้
เกลือเถากระเทอะกลกพวกนี้
ตายแล้วนะครับตอนนี้จะไม่มีแล้วจะไปไล่เก็บกันมาแล้วนะแล้วเอามาทำยังไงอาจารย์
อาจารย์ก็เอามาหมักจนจนจนมาหมักให้ครบปีเสร็จแล้วก็เอาน้ำหมักตัวนั้นมาทำเป็นวุ้น
อ่าอ่า ครับ ครับ
พอเป็นวุ้นปุ๊บอาจารย์ก็ตีเข้าไปในน้ำหมัก
อ๋อก็คือตรงนี้ครับมีการแปลงเพศ
ครับ
อยู่ในน้ำหมักอยู่แล้ว
มัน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 มีแปลงอยู่แล้วในนั้นเออแต่ตอนนี้ไอ้ที่เราไปซื้อตามท้องตลาด
อ๋อ ครับ
มันก็ธาตุอาหารที่เขาสกัดมาทำให้เราก็คือกลุ่มนี้
อือฮึ
เห็นไหมเวลาเขาจะทำดอกทุเรียนอะไรทำอะไรพวกนี้เขาก็หาพวกอ่าโพอ่าโพแทสเซียมฮิวเมตก็คือหาพวกไอ้ไอ้ไอ้อะไรสาหร่ายต่างๆ
ครับ อือฮึ
ก็ไปเสริมฮอร์โมนฉีด
แต่เขาแยกขายแยกส่วนแต่ตอนนี้อาจารย์มันอะไรนะอินวันนะอาจารย์
ถูก ก็ไม่รู้ล่ะมันมีกี่ธาตุอาหารใส่แม่งอยู่ในขวดเดียวนั่นแหละ
อ๋อ ร้อยอินวันในขวด
<laughs> ร้อยอินวันกันในขวดเดียว คือเมื่อก่อนเกษตรกล้วยๆซื้อของเขาใช้ใช่ไหม
ครับ
อ่าอยากได้ไนโตรเจนอยากได้ฟอสฟอรัสอยากได้โพแทสเซียมได้สามธาตุแล้ว
ครับ
อยากได้แคลเซียมอยากได้แมกนีเซียมก็แยกออกไปเขาก็ขายเป็นขวดใครขวดมันใช่ไหมเอออันนี้แคลเซียมโบรอนอันนี้ไอ้แคไอ้อะไรนะโพแทสเซียมฮิวเมตอันนี้ซิงค์ซัลเฟตอะไรเขาแยกไปกว่าจะได้ของ
ครับ ขวดคัน อ่า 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 ปุ๊บ เป็นกล่องครับ เป็นลังเลย
หมื่นหก
อ่า ใช่ครับ
ซื้ออาจารย์ขวดเดียว
สองร้อยยี่สิบ
จบ
โอ้ อยู่ครบตรงนั้น แต่เราก็ต้องใช้อย่างให้เป็นด้วยใช่ไหมฮะ
กันยังไงก็คือว่าตอนเล็กๆเราก็ใส่ให้น้อยหน่อย
อ่า
พอมันโตขึ้นมาก็ขยับ
ครับ
อ่าอีกสักหน่อยปุ๊บพอแตงมาเริ่มเต็มเต็มปุ๊บก็ใส่สองร้อยซีซีน้ำยี่สิบลิตรเดินผิว
อ๋อ
ผิวอย่างเดียวไม่ต้องไปฉีดหรอกเออ
อาจารย์บอกว่ามาช่วงนี้ทุกเย็น
ครับ
เดินผิวได้วันละเป้นะสามงาน
เดี๋ยว ตามระเปี้ยนี่แหละสามสามงานเนี่ยอ่าก็ผิวไปผิวมาเดิน
อ่า
ไปไปไปมึงโดนมั่งไม่โดนมั่งแต่ว่าอย่าลืมว่าละอองทุกอย่างมันอยู่ในบริเวณนี้
ครับ
มันไปเกาะใบมะพร้าวพวกแมลงก็ไม่กล้าเกาะใบมะพร้าวมันไปเกาะในหญ้าพวกแมลงก็ไม่เกาะหญ้าเห็นไหมทุกอย่างมันก็กินไปด้วยกันไป
อืม ครับ อ๋อ ถ้าว่าโซน
แบ่งสรรปันส่วนกัน
โซนนี้ที่แตงเราอยู่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่แมลงมันไม่ชอบ
ครับ ไม่ชอบ
มันก็ถือว่ามันเป็นการป้องกัน ป้องกันในตัว
ป้องกันในตัวเราก็ไม่ทำว่าจะฉีดเฉพาะแตงมันก็ให้โดนย่งโดนหญ้ามั่ง
อ๋อ มันปลิวไปอยู่แล้วนะอาจารย์บอกว่า
ครับอ่ามันก็ปลิวไปไปว่าต่างคนต่างได้รับ
อ่า
มันก็ช่วยป้องกันให้เรา
ครับ
เออบางทีเราไม่ต้องไปเก็บย่งเก็บหญ้าทำเอาพวกนี้ไว้แต่มันไม่มีแมลง
ครับ
อันนี้ปกตินี่แมลงมันจะต้องไปเกาะตามหญ้า
ครับ
แต่ตอนนี้เราผิวอยู่เรื่อยๆมันก็ไปเกาะเหมือนกันมันก็ไม่กล้ากินหญ้ามันก็ไม่กล้าเกาะหญ้ามันก็ต้องไปหาแปลงข้างๆกัน
อื
<laughs> นู่นขึ้นต้นมะพร้าวมะพร้าว
ม อันนี้ครับเป็นการเผยเคล็ดลับจากว่าทำไมเกษตรกล้วยๆใช้แล้วมันใบสวยแล้วมันมันเป็นอินทรีย์แล้วก็ปลอดภัยได้
ครับ ครับ ครับ
จริงเหรอ ถ้าไม่มีฉีดยาฆ่าแมลงทำไมใบมันใหญ่มันกลางแล้วมันสวยมันผิว
อ่า ก็อย่างที่บอกว่า อ่าถามเกษตรทุกคนเนาะไม่ว่าจะเป็นเกษตรอ่าที่ก็อยู่ปลูกอะไรก็ตามเกษตรกรทุกคนก็ตาม
ครับ ครับ
ผมถามผมถามคุณหนึ่งก่อนนะคุณหนึ่งกินไข่ไหม
ครับ กินครับ
กินนมไหม
กินครับ
กินปลาไหม
กินครับ
กินกล้วยไหม
อาจได้กินครับ
เออ แล้วก็บักไข่ผำพวกนี้กินไหม
ไม่ค่อยได้กินครับอาจารย์อืม
เออเพราะมันหายากอ่าแต่ถามว่ากินไหมกิน
หายาก กินครับ
อ่า ทุกอย่างที่อาจารย์พูดเนี่ยเอามาทำน้ำหมัก
อืม คือของกินได้ทั้งนั้น
มะพร้าวกินไหม
กิน
เออน้ำตาลกินไหม
กินครับ
เออเอามาทำน้ำหมักให้พวกเราใช้
ครับ
ดีไหม
ก็ของมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยมันก็ดี
ตอนนี้ ถ้ามันเป็นพิษกับเราอันนั้นเรากินเป็นลูกเลยนะ
อ่า
ไข่เนี่ยกินเป็นฟองเลยนะ
ครับ
เออปลาเนี่ยกินเป็นตัวเลยนะ
ครับ
ตายตั้งแต่กินปลาแล้ว
อันนี้อาจารย์มาสกัดมาหมัก
ถูก
เอาหัวเชื้อ
ครับ
เอาธาตุอาหาร ให้มันอัดแน่นเป็นอะไรนะ
เป็นเป็นแผ่นวุ้น
สกอะไร
เป็นสกูปี้
สกูปปี้อ่า
เออ
เป็นแผ่นวุ้น
คือถ้าเป็นไก่ถ้าถ้าเป็นปลาเป็นตัวเนี่ยมันก็ยังเป็นเป็นเขาเรียกว่าอินทรีย์วัตถุเนาะแต่ตอนนี้พอเรามาอัดเป็นเรามาทำเป็นสกูปี้อย่างนี้มันก็จะเป็นนาโน
ครับ ครับ อ๋อ ก็คือ
ที่ที่
อนุภาคมันเล็กลง
มันเล็กลงไอ้ที่เขาขายกันนั่นแหละไอ้เป็นนาโนนาโนอะไรพวกนั้นแหละ
อ๋อ อ๋อ
คือถ้ามันถึงขนาดนั้นมันคือนาโนแล้ว
ครับ
นาโนเนี่ยคือฉีดตรงไหนกินตรงนั้น
อื
อ่าเห็น
ม ก็คือเป็นจุลธาตุที่เล็กๆสามารถ
เล็กสุดแล้ว
ธาตุเอาไปใช้ได้เลยธาตุอาหาร
ฉีดเข้าไปปุ๊บมันดูดไปปุ๊บพืชกินเลย
อ๋อ
และข้อดีของมันคือไม่ต้องสังเคราะห์แสง
ครับ
กินปุ๊บสามารถส่งไปตามจุดต่างๆเลย
อ๋อ อย่างเงี้ย อย่างวันนี้อากาศปิดเงี้ยมืดอึมครึมเงี้ย
ครับอืม
เขาก็สามารถเอาไปใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยเพราะมันไม่ต้องสังเคราะห์แสงเนี่ยเพราะมันเป็นนาโนแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เป็นแค่น้ำหมักถ้าน้ำหมักปุ๊บธรรมดายังไม่เนี่ยอัดเป็นแท่งเนี่ยมันยังไม่เป็นนาโนเนี่ยมันก็ยังไปสังเคราะห์แสงแล้วก็กลับไปกระบวนการไอ้ที่เขาบอกว่าไอ้ไปฉีดนู่นฉีดนี่แล้วบางคนบอกว่าอ่าเอาเกษตรกล้วยๆเอาไปฉีดน้ำหมักอย่างเดียวกับมันสำปะหลังได้เง่าละสิบโล
อ๋ อ ก็ ครับ อ่า อืม
เดี๋ยววันนี้ได้เจอกัน
เพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์จะพาไปดูแปลงมันของอาจารย์อ่า
อ่า
ของคุณพีท
ก็ อ่าของที่ทำโครงการของกรมพัฒนาที่ดินด้วย
ที่ ที่ ใช่
อ่านั่นแหละมือใหม่อ่าน
มือใหม่ หาปลูกมัน แล้วมันใช้
<laughs> น้ำหมัก
อ่าน้ำหมักของอาจารย์นะครับ
อ่า ก็ก็คือว่าผมเคยทำแล้วว่ามันไม่ใช่หรอกที่ตอบคอมเมนต์มา
ครับ
ผมบอกว่าลองมาใช้นาโนวุ้นกะทิเนี่ยวุ้นที่เป็นแผ่นเป็นแผ่นตามเป็นชั้นในถังสองร้อยลิตรอาจารย์มันเป็นชั้นต่อกันมากันมาเนี่ย
ครับ
ผมบอกว่าเนี่ยตั้งแต่พากันให้ฉีดแตงก็ดีฉีดทุกอย่างก็ดีที่พากันทำ
ครับ
ถั่วฝักถั่วฝักยาวถั่วฝักยาวนี่รู้สึกว่า
ตัวผู้อย่าง เก็บขายอยู่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นะครับ
ไอไอพอผัวพอผัวปลูก
ครับ
เมียบ่นตั้งแต่วันเก็บ
สาวแจ้ครับ สาวแจ้เก็บ
เออ
จะไปปลูกเยอะเลยเนี่ย เว้นปลูก อุตส่าห์ปีนี้ปลูกแค่ครั้งเดียวนะ
เดี๋ยว
บ่นใหญ่แล้วเก็บไม่
เออ มันเก็บไม่ทัน
วันนี้ยังไม่ได้เก็บเลยอาจารย์เก็บไม่ทันจริงๆ
เออ มันเก็บไม่ทันอย่างที่บอกว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยถ้าไม่มาศึกษาร่วมกัน
ครับ ครับ
ผมบอกว่าอาจารย์ก็ไม่ได้เก่งเรื่องพวกนี้ถามว่าไม่เก่งเพราะอะไรเพราะอาจารย์หลายหน้าที่
ครับ
อาจารย์เก่งเรื่องว่าติดขัดปัญหาอะไรอาจารย์จะช่วยมาเติมมาแต่งให้พวกเรามีความรู้ไปด้วยกัน
ครับ
มีอะไรก็โทรถามมาทางนี้ทางเกษตรกล้วยๆตอบไม่ได้
อืม
ก็โทรถามอาจารย์อาจารย์ครับอันนี้ผมมีปัญหาแล้วอันนี้ผมไม่มีปัญหาแล้วอันนี้พอมีปัญหาปุ๊บอาจารย์ก็รีบตีรถมาดู
ครับ ครับ
เนี่ยเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยก็หลายคนเนาะไอ้ที่มันเป็นลาขาวด้วยแล้วลาสีเหลืองด้วย
ครับผม
เออถ้าเป็นเจ้าอื่นเขาก็บอกว่าเนี่ยไปร้านค้า
ไปร้านค้าแล้วก็เอายา
เอายามาฉีด
ฉีด
ของเราเอาน้ำหมักไปฉีด
อ๋อครับ
เป็นยังไง
ตอน ตอนนี้อาจารย์ไปตรวจดูเมื่อเช้าใช่ไหม หลังจากที่เห็นมาสามวันละ
อ่าตอนที่ตอนตอนที่ส่งให้ผม
อ่า
อาจารย์ก็เลยลงมา
ครับผม อาจารย์มาดูเลยนะครับ
พอ พอฉีดปุ๊บเรียบร้อย
ครับผม
หายเรียบร้อยหมด
อ่าเดี๋ยวเกษตรกล้วยๆจะมีคลิป
อืมไอ้ คลิป
ตอนที่เจอปัญหานะครับ
อ่า อ่า
ว่าเจ้าของหน้าซีดเป็นยังไงนะครับ เมื่อเจอปัญหา
<laughs>
เชื้อราสีส้ม
นะ เมื่อเชื้อราบุกใช่ไหมครับ
ทั้งเชื้อราทั้งแบคทีเรีย
อ๋อ
ตายยังไง
คือเง่ามันเนี่ยเพราะได้พอช่วงนั้นเขาปลูกมันเสร็จ
อันนี้เป็นทั่วไหมต่อ
ครับ
รากมันมันเนี่ยมันเป็นด่างเด้พวกรากพวกอะไรมันเป็นด่างอ่าพวกแตงนี่มันก็มันก็เป็นด่างด่างจนด่างมันกินอาหารยังไม่ได้
ไม่ทั่ว เป็นบางจุดใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ตรงตรงเง่ามันเนี่ยเวลามันโดนความชื้นปุ๊บมันจะมีเชื้อลงเห็นไหมเราตัดมันไปขายแล้วเราเห็นว่าเง่ามันมันจะมี
เราไปดูที่ ถ้าตรงไหนที่มัน
ราดำๆมั่งราขาวๆมั่งราเหลืองๆ
ครับ
แด
มั่ง
ครับ
อ่าพวกนี้พอมันได้คือเราไม่ได้กำจัดตรงไวรัสตั้งแต่แรก
เป็นต้นมันจะไม่โตใช่ไหม
ครับ
คือเวลาทำแปลงผักเนี่ยผมจะย้ำตลอดกับเกษตรกล้วยๆแล้วว่าก็ทางเอฟ
อืม
ซี เกษตรกล้วยกันว่า เวลาทำแปลงปุ๊บนี่ทำสมมติว่าเราไถเสร็จแล้วปุ๊บผมให้เอาบาซิลัส
ครับ
แล้วก็บิวเรียเมทาไลเซียมแล้วก็ไตโคโดมาให้ฉีดดิน
ครับ ใช่
พอฉีดเสร็จปุ๊บก็ถ้ามีโรตารี่ปั่นเราก็ปั่นไป
ครับ
ตากแดดไว้อีกวันสองวันเราก็ฉีดอีกรอบหนึ่ง
อา
พอฉีดอีกรอบหนึ่งปุ๊บเราก็ขึ้นร่องพื้นค้นร่องปุ๊บเราค่อยปลูก
อือฮึ
เราจะต้องเคลียร์ดินให้เป็นศูนย์
ครับ ก็คือขั้นตอนที่สำคัญก่อน
ทั้งไข่หนอนกับไข่ ไข่หนอนไข่แมลงเชื้อราต่างๆเชื้อไวรัสต่างๆเชื้อแบคทีเรียต่างๆมันจะโดนกำจัดด้วยตรงนี้โดยอัตโนมัติ
ครับ ครับ
หลังจากนั้นปุ๊บพอเราโรยปุ๋ยของอาจารย์ไป
ครับ
ปุ๋ยอาจารย์มันก็มี N อยู่ประมาณ หนึ่งจุดสองมี
ครับ
P อยู่ประมาณ สองจุดห้า ถึง สองจุดแปด แล้วแต่แล้วแต่เอ้ย สองจุดห้า ถึง สาม สามจุดแปด อยู่ที่หลอดแต่ว่ามันเพียงพอ
ครับ ครับ
แล้วก็มีตัว K อยู่ประมาณ สี่ถึงห้า
ครับ
ซึ่งมันเพียงพอมันเพียงพอสำหรับทำชีวภาพนะ
อ๋อ อือฮึ
แต่ถ้าจะเอา สองสาม เท่าอาจารย์ก็ต้องบอกว่าเอายูเรียมาเติม
ต้อง เอาเคมีมาประกอบด้วย
เติมประกอบด้วยแบบประมาณนั้นอ่าอย่างเกษตรกล้วยๆบอกว่าเก็บแตงเอาแตงต้นหนึ่งประมาณสักสิบลูกก็เอาแค่นี้ก็พอ
อา แค่ปุ๋ยอาจารย์ก็พอแล้วใช่ไหมครับ
เออแต่ว่าว่าอาจารย์ผมไม่ยอมหรอกผมจะเอาร้อยลูกเติมพวกนี้เข้าไป
อืม ใช่
เออแค่นั้นเอง
ต้นหนึ่งผมอย่างน้อยก็ต้องสามกิโล อ่าก็ประมาณร้อยลูกไงอาจารย์ว่า
อ่า อ่าก็ก็แต่ถ้าจะเอาแบบว่าเอากิโลเดียวก็เพียงพอหรือ
เพียงพอไม่ต้องใส่ก็ได้
ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับเออแต่ว่าผมไม่ได้ทำให้เกษตรกล้วยๆว่าทำแค่นี้ไง
ครับ ครับ
มาสั่นมันบ่หมดนี้
ครับ ก็มันต้องให้มันเหลือ
ให้มันเหลือเออกินกินแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยกินชีวภาพไปแล้วเรากิน
อ่ากระเป๋ามันจะได้ ครับ
แต่ที่เกินชีวภาพคือเราต้องได้ขายได้ใช้หนี้ธกสเออผมต้องย้ำกับเกษตรกรว่าเราต้องทำให้ไปได้ผลผลิต
ครับ อืม
สองถึงสาม เท่าตัวเห็นไหมเมื่อก่อนเห็นตอนที่เอาแตงไปฝากอาจารย์ครั้งแรกจำได้ไหม
ครับ ครับจำได้ครับ
คือปลูกแตงเนี่ยได้อยู่เท่าไหร่นะอ่างานตรงนั้นมันกี่งานนะ
งานเสร็จๆงาน
งานเศษๆตอนนั้นตอนนั้นได้เท่าไหร่
ครับ ประมาณ สามตัน
สามตัน
ครับผม
เดี๋ยวนี้ฟาดเข้าไปเท่าไหร่เจ็ดตันแปดตันก็มี
อาครับตอนนี้
รวมเบ็ดเสร็จนี่อีกหน่อยอีกหน่อยดินดีขึ้นเดี๋ยวเผื่อจะขึ้นสิบตันแล้วนะ
ครับ อาก็
ต่อรอบนะ
ก็พยายาม ตอนนี้กำลังพยายามอยู่นะครับ
เออ
เพราะว่าต้องปรับเปลี่ยนวิธีการทำไปเรื่อยๆ
ครับ เรื่องเรื่องเรื่องดินคือสำคัญ
ครับ ก็คืออาจารย์ให้ความสำคัญคือแม่ธรณีเรื่องดิน
ครับ เรื่องดินเลยผมผม
ปัจจัยแรกเลยสำคัญ
ผมผมผมเน้นตลอดนะว่าถ้าดินไม่ได้
ครับ ครับ
อย่าฝืนอย่าทำเพราะ
อืม
เงินอยู่ในกระเป๋า
ครับ เหมือนเอาเงินไปทิ้งเลย
มานั่งเงินไปทิ้งเลยครับ
ครับ
สำคัญเลยคือหนึ่งอาจารย์บอกว่าเชื้อที่ทำให้ดินดีเนี่ย
ครับ
อย่าเพิ่งไปทุบพูดถึงปุ๋ยนะ
ครับ
เอาเรื่องเชื้อก่อน
ครับ
บาซิลัสสามตัวก่อน
ครับ
บาซิลัสทับเซติสบาซิลัสซีเรียสและบาซิลัสอาอาโมไล
อโพลพัฒน์
อาอาอาโมไลพัสนี่แหละ
ครับผม
อ่าเสร็จแล้วก็มีบิวเรียเมทาเลเซียมและบีที
ครับ
คือพวกนี้มันจะไปทำให้ไข่หนอนไข่แมลงฟอถ้ามันอยู่ในดินนะ
อา อา ครับผม
เสร็จแล้วก็มีตัวสำคัญของมันคือตัวไตโคเดอร์มา
ครับ
ตัวนี้นี่คือพระเอกเลย
อืม
ถ้าเรื่องดินของเขานะ
ครับ
มันอยู่ปุ๊บเนี่ยมันจะแผ่กระจายเป็นพวกราขาวที่ดี
อือฮึ
ไม่งั้นถ้าพวกนี้ไม่มีในดินเนี่ยเห็ดมันไม่เกิดหรอกครับ
อื
คิดเอาแค่นี้พอ
ม ครับ
อันนี้มีมีเกษตรกรหลายท่านแม้กระทั่งนักวิชาการหลายท่านนะมีแต่ระดับประเทศเลยนะ
ครับ ครับ
ก็มาเปิดดูถังน้ำหมักอาจารย์นะ
ครับ
น้ำหมักอาจารย์ทำไมมันเป็นวุ้นวะแล้ววุ้นแผ่นหนาตึ๊บตอนนั้น
อืม อาอาจารย์ผงวุ้นใส่เปล่า
เอ้ย
มันจะเลยเป็นวุ้นอย่างงี้ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเอา
คือ
น้ำตาลใส่ก็กินได้นะ
ตัวที่มันทำให้เกิดวุ้น
ครับ
ที่ตัวชูโรงของมันเลยคือเชื้อรา
อืม
เชื้อราที่นี่ก็คือพวกเชื้อราเห็ด
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเห็ดตะไคร้เห็ดละโงก เห็ด
ครับ
อะไรนะเห็ดเพาะเห็ดตับเต่า
ตับเต่า อ๋อ
เห็ดเห็ดอะไรก็ตามที่
ตระกูลเห็ดใช่ไหม
ตระกูลเห็ดอาจารย์จะช่วงหน้าฝนฝนอย่างนี้อาจารย์ชอบ
อย่างอย่างเดือนที่แล้วที่อาจารย์ไปเหนือ
ไปเหนือลำปาง
เสียตังค์หลายบาทเลยซื้อเห็ด
ซื้อซื้อเห็ดหมดไปห้าพัน
<laughs> นะครับ
เออถามว่าคนคนชาวบ้านก็ถามว่าโอ้กินหมดนี่ซื้อหมดไปห้าพันวะเราก็บอกแฟนว่าซื้อมาเยอะๆเราจะได้โคนมัน
ครับ
เอาโคนมันมาทำน้ำหมัก
โคนที่มันติดดินติดทรายนะอาจารย์
เราเออเดี๋ยวเขาเขาก็จะตัดมาเราจะเหลือโคนเวลาเราไปทำกับข้าวเราก็ไม่ดังเราก็ไม่ได้ไปเสียทั้งโคนอยู่แล้วเนี่ยอาจารย์ก็ได้โคนแต่ตัวหัวตัวนั้นที่เขาไปแกงอาจารย์ก็ไปแจกญาติพี่น้อง
อ๋อ อ่า
อ่าตัวโคนเนี่ยอาจารย์ก็มาทำน้ำหมัก
อ๋อเศษเศษที่มันแล้วจะไม่อร่อยอยู่ข้างๆเราก็เอาไปเป็น
เออ ทำน้ำหมัก
หัวเชื้อน้ำหมัก
ครับก็คือวันนั้นเฉพาะเห็ดอย่างเดียวหมดไปห้าพัน
โอ้
เขาก็งงว่าโอ้ทำไมซื้อเยอะแท้นะคนมีตรงไหนเหมาเอาหมดเนาะ
อ่า วัตถุประสงค์ไม่ได้เอาไปกินแล้วมันเกินกิน
คือมันกินมันกินส่วนหนึ่งผมก็บอกว่าอ๋อผมเอาไปทำน้ำหมักคือเชื้อราที่อยู่ในเห็ดที่เรากินเนี่ย
ครับ อืม ครับ
อันนี้คือสุดยอดของจุลินทรีย์
อันนี้เห็ดถ้ายกเว้นอะ เห็ดบ้านอย่างเห็ดฟางหรือ
ได้หมดครับได้หมด
ได้
ครับ
ถ้าเห็ดบ้าเห็ดบ้านกับเห็ดป่านี่อันไหนจะยังไงดีกว่า
ถ้าเห็ดป่ามันจะแข็งแรง
อ๋อ
คุม
ถ้าเห็ดที่เขาเลี้ยงล่ะคะ
เห็ดที่เขาเลี้ยงมันมันเป็นเห็ดเพาะเชื้อเชื้อมันจะไม่สมมุติว่ามันมีเชื้ออยู่ประมาณสักร้อยตัวแต่เห็ดป่าเนี่ยมันมีเป็นหมื่นเป็นพัน
ครับ อ๋อคือ
คือมันต้องสร้างระบบตัวมันเองอันนี้เราสร้างระบบให้
ความต้านทานโรคมันดีกว่า
มันดีกว่าเออความแข็งแรงน่ะคือคืออย่างลูกคุณหนูอาจจะไม่โดนแดดพอไปเตะบอลปุ๊บเนี่ยโอ้มันเผลอๆไม่ได้หามเข้าโรงพยาบาลเลยเนี่ย
อ๋อครับ อ๋อ อ่าเป็นผื่นเป็นคันเป็นอะไรไปแล้ว
เออแต่ลูกเราอ่ะ
เออกินขี้ไก่กินทรายกินหิน
<laughs> มึงเตะ
ตากฝนตากแดดก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
เออมันเตะบอลทั้งวัน
อ่า
มันก็ยังอยู่ได้มันเป็นลักษณะนี้บัดนี้จุลินทรีย์ที่เราเอามาให้อยู่ในดินเนี่ยเราต้องการให้มันแข็งแรงหรือว่าให้มันต้องการอยู่ในร่ม
ใช่ อ๋อ ครับ ก็
ให้มันตากแดดทั้งวัน
ใช่
เราก็เลยพยายามใช้ของป่า
อ๋ออ๋อ
อ่าแต่ถ้าเห็ดที่เราขายเนี่ยเขาขายอยู่เนี่ยมันอยู่ในเห็ดในที่ร่ม
อ่าใน
เออ
โรงเพาะโรงเลี้ยงอุณหภูมิต้องได้ถึงจะโต
ในโรงเพาะเออ ถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้แต่ว่าถ้าพูดถึงความแข็งแรงอะ
อืม
ในป่าเนี่ยอุณหภูมิไม่ได้แดดไม่ได้อะไรไม่ได้มันไม่ได้เกิดให้เรากินง่ายๆนะ
ครับ
เนี่ยท่านนักวิชาการหลายท่านยังเคยถามผมว่าโอ้โห อาจารย์เอาเชื้อเห็ดมาทำอย่างนี้อาจารย์ใช้งบประมาณเยอะไหมเนี่ยผมก็บอกว่าผมก็ใช้คือมันต่อยอดได้ไงเรามีแค่ถังหนึ่งแล้วก็ต่อถังหนึ่งเป็นสองถังสามถังสี่ถังตอน
อืม มีการเพาะเลี้ยง
กับเพาะเลี้ยงไปเรื่อยๆคือตอนนี้ถังสองร้อยลิตรเนี่ย
ครับ
ที่หนึ่งงานกว่าๆเนี่ยจนจะไม่มีที่วางแล้วมั้ง
ครับ
แล้วก็ถังพันลิตรเดียว <laughs> อ่า
ใครมาพัทยาอาจจะได้เห็น
อ่า
อ่าถ้าอาจารย์อนุญาตให้ไปดูนะจะได้เห็นอยู่นะครับ
ครับอ่าก็ก็ก็อย่างที่บอกแล้วว่าคือขบวนการในการที่จะทำวุ้นเนี่ย
ครับ
ตัวสำคัญมันเลยคือจุลินทรีย์เนี่ยมันต้องมันต้องมีความหลากหลาย
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าทำน้ำหมักปลาอย่างเดียวก็จะทำวุ้นได้เหรือมันเป็นไปได้ไหมล่ะ
มันไม่เพียงพอใช่ไหม
มันไม่เพียงพอ
บางคนบอกมันหมักแล้วสี่ห้าปียังไม่เห็นมีวุ้น
ถูกอ่าแต่ของอาจารย์เนี่ยผมให้เต็มที่สามเดือน
ครับ อ๋อเรียกสกูปปี้มาได้เลยลุ้นเลย
อ่าง่ายๆ ไตรโคเดอร์มา
ครับ
อาจารย์ทำสามเดือน ไตรโคเดอร์มาเป็นแผ่นเลยเดี๋ยวอาจารย์จะให้ถ่ายคลิป
ครับ
เดี๋ยวจะเพราะว่าไตรโคเดอร์มาเนี่ยเป็นของกรมพัฒนาที่ดินนะ
ครับผม
อ่ารู้สึกว่าจะเป็นปด สิบสิบสี่หรือสิบสามไม่แน่ใจเดี๋ยวผมผมส่งให้เกษตรกล้วยๆดูแล้วเออ
อ๋อครับ
เขาเขาทำไตรโคเดอร์มาเนี่ยเขาทำยากไหม
น่าจะยากเนอะ
ต้องไปหาข้าวสารมาต้องไปหาหลาสารพัดข้าวสารข้าวดิบอะไรของเขาไม่รู้
ครับ ครับ ครับ
โอ้ยไตรโคเดอร์มาอาจารย์ทำง่ายง่ายเอาพอดอของพอขอดอกรมพัฒนาที่ดิน
ที่เขาใส่เป็นซองเป็นซองมาให้จากกรมนั้น
เออ เออโยนใส่ถังเลย
เพราะ ที่เขาแจกมานะ
เออ
โอ้โหอาจารย์
ฉีกโยนใส่ถังเลย
เขาแจกด้วยอ่าเราไม่ต้องไปหามันเดือดร้อน
เออ
เออ
<laughs> โยนใส่ถังปุ๊บสามเดือนกลายเป็นแผ่นวุ้นเลย
นี่แหละครับบางทีของดีเรามองข้ามไปเนาะเรามันไม่เป็นอ่ะคนไม่เป็น
<laughs> อ่า เราทำไตรโคเดอร์มาให้เป็นนาโน
ครับ ครับผม
ถ้าเขาจะทำนาโนขบวนการต้องมีห้องแลบ
ครับ
อาจารย์ทำนาโนในแค่ถังสองร้อยลิตร
โอ้ทำใน
ฉีดไปในดินปุ๊บเห็นไหมสังเกตไหมเวลาเอาปุ๋ยอาจารย์ไปใช้ปุ๊บโดนน้ำแล้วดินเป็นไง
เขียว
เออนั่นแหละเออ
เนี่ยดูดูหลุมแตงนี่ก็รู้ครับ
เออ
หลุมแตง
ในในหลุมแตงนี่เขียวปึ๊ดเนี่ยเมื่อเช้าก็ไปเกษตรเกษตรรัฐใช่ไหม
ครับ ครับ
ไปดูของคุณรัฐโอ้โหหลุมแตงนี่ก็เขียวเหลือเกิน
อ่าครับ
แต่ด้านข้างเขาจะมีเชื้อพวกเชื้อแบคทีเรียแล้วก็เชื้อพวกนั้นโผล่ขึ้นมาเพราะว่ามันเป็นป่าป่ามันเก่าครับ
แปลงใหม่เกษตรรักมักม่วน
อันนี้ผมประเมินให้อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับครับเพราะว่าหนึ่งค่าธาตุอาหารมันยังบล็อกกันอยู่แต่ถามว่าโอเคไหมก็โอเคเดี๋ยวก็
เอาวันที่ยี่สิบสามแล้ว
เร่งเลยนะช่วงช่วงเย็นก็มาผิวหนึ่งเป้ทุกวัน
อ่า ครับ
คือแล้วก็เพิ่มแค่ไนโตรเจนเข้าไป ให้ไนโตรเจนมันทำให้ให้การให้ตอนนี้ต้องทำให้ไนโตรเจนมันทำงานได้มากที่สุด
ครับ ครับ
ถ้าไนโตรเจนมันทำงานปุ๊บให้ยอดมันอวบ
อืม
หาหาดูยอดอวบๆเนี่ยมัน
ไม่ไม่ผมเดี๋ยวอาจารย์ครับวันช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนผมก็กลัวว่าถ้าไนโตรเจนเยอะปุ๊บดอกตัวผู้มันจะเยอะตาม
ครับ ไม่ใช่
ครับ
ถามว่าดอกตัวผู้มันจะเยอะตามเพราะอะไร
ครับ
อย่าลืมว่าของของของเรามันมีเทา มันมีบักไข่ผำ
เถา อืม
พวกนี้มันตัวเป็นตัวกำจัดอยู่แล้ว
ครับ
อ่าตอนนี้เราฉีดของตอนเย็นๆเนี่ยอ่าช่วงเย็นๆเนี่ยเราฉีดข้อดีของมันคือ ในในตัวนั้นน่ะมันจะไปบังคับบังคับในการสั่งงานพวกโบลอนมันจะสั่งงานได้ดี
ครับ
เออมันพวกโบลอนมันจะบังคับว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย พอเราฉีดช่วงเย็นๆเนี่ยพวกแมลงมันจะไม่ค่อยเข้า
อืม
เพราะว่าหนึ่งกลุ่มจุลินทรีย์บาซิลลัสก็ดีกลุ่มจุลินทรีย์พวกบิวเวอเรียเมทาไลเซียมหรือบีทีก็ดี
ครับ
คือพวกนี้อากาศมันเย็นพอเราฉีดเข้าไปปุ๊บมันผิวใช่ไหมจุลินทรีย์เขามีชีวิตแป๊บเดียวเขากระจายตัวเอง
ครับ อืม
พอกระจายตัวเองปุ๊บตัวนี้มาลงแมลงมันก็ไม่ชอบจุลินทรีย์กลุ่มนี้ อ่าหลังจากนั้นก็ พอมันบินมาปุ๊บมันรู้ว่ามึงเกาะปุ๊บมึงโดนเนี่ย
ก็คือ
มันก็บินหนี
ก็ช่วงเย็นจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดนะครับ
ดีที่สุดครับคือเมื่อก่อนเห็นกับมีคนเขาถามเนาะไปฉีดใบปากพืชไม่เปิดฉีดแล้วมันจะได้จงได้กินไหมไม่รู้มันได้กินไม่ได้กินมันขึ้นไปทางนู้นมันกลับลงมามันกลับไปอีก
ครับผม
เห็นไหม คือพืชจะสังเคราะห์แสงไม่สังเคราะห์แสงเรื่องของเขาเขากินแล้วมันต้องอยู่ในตัวเรา
ครับ
อ่าผมถามคนหนึ่ง
ครับ
ถามเกษตรกล้วยๆนะว่า คุณกินข้าวตอนสามทุ่ม
ครับ
มันไปอยู่ที่ไหน
ในกระเพาะแล้ว
เออมึงจะย่อยไม่ย่อยเรื่องของมึง
อืมครับ
ใช่ไหมเออกินตีหนึ่งล่ะมันไปไหน
แล้วก็อยู่อยู่ในกระเพาะแล้วอาจารย์
เออ มันจะไปไหนล่ะมันก็อยู่ในตัวเรา
ครับ
ร่างกายมันเอาไปใช้ตอนไหนเรื่องของมัน
อ่า
ถูกไหมพืชก็เหมือนครับฉีดเข้าไปมันจะเปิดไม่เปิดเรื่องของมัน
แต่มันก็ซึมไปแล้ว
แต่เราสิ่งที่เราอยากได้คือเราต้องการบิวเวอเรียเมทาไลเซียมที่ให้มันสู้กับแมลง
อืม
เห็นไหมเวลาดอกมะม่วงมันดอก
ครับ
ตีสามตีสี่น้ำค้างลง
ครับ
ถ้าเราฉีดพวกนี้ปุ๊บ ทำลายดอกมะม่วงเราไม่ได้เลย
อื
แต่ถ้าเรามาฉีดตอนเช้าล่ะ
ม
ใบพืชได้กินจุลินทรีย์ไปสู้แดด
ไม่ได้
สี่สิบห้าสิบองศานอนสลบเมียบอยู่
อ่า ครับ
พอแมลงไหวพอเพี้ยลงช่วงตีสามตีสี่เชื้อราลงมันจะเอาแรงที่ไหนไปสู้กับนั้น
มัน อ่า มันโดนแดดยำแล้ว
เออนั่นแหละ
ครับอ๋อ
คือเขาจะกินตอนไหนก็ช่างเราเอาของเราอย่างเดียวว่ายิ่งฉีดกลางคืนยิ่งดี
ครับ
เห็นไหมผมบอกว่าตั้งแต่ผมสั่งให้ฉีดเฉพาะกลางคืนเมื่อก่อนพากันฉีดช่วงเช้าใช่ไหม
เช้า เช้าครับ
อ่าหลังจากมามาฉีดกลางคืนกันแปลงเปลี่ยนรูปไหม
เปลี่ยนครับผมอาจารย์
คนละเรื่องเลยนะโตคนละอย่างเลยนะคือเขากินไว้ในตัวตอนเช้าเขาได้สังเคราะห์แสงเขาได้แสงมาเขาก็สังเคราะห์แสงไป
ใช่
กลางคืนกินแล้วเขาเก็บไว้ในตัวก็เหมือนอ่ะผมบอกว่ากินข้าวตีสองอ่ะกินไปทำอะไร
ครับ
ก็กินอยู่ในท้องอ่ะมันจะไปใช้ตอนไหนเรื่องของมัน
ตุนไว้ก่อน
ตุนไว้ก่อนประมาณนั้นแต่สิ่งที่เขาได้คือผมต้องการให้บิวเรียเมทาไลเซียมและบีทีและตัวบาซิลลัสสามตัวเนี่ยมันทำงาน
ตุนไว้ก่อน <laughs> ครับ อ่า
มาเพราะพวกนี้เขาจะทำงานอากาศเย็นๆพอเย็นๆปุ๊บเราก็จะได้ไม่ต้องยุ่งกับโรคแมลง
อ่า เขาก็ได้กระจายตัวแล้วก็ไปป้องกันช่วงที่แมลงมันมาช่วงกลางคืนด้วย
ครับ ถูก คือกลางวันมันไม่มีมาหรอกครับมันก็ร้อนแดดเหมือนกันแมลงมันก็รู้ภาษาเหมือนกันเนาะมันไม่ใช่ไม่รู้ภาษาเนาะแต่กลางคืนมาปุ๊บแดดร่มลมตกเอาแหละกูจะมาแล้วพอมันมาปุ๊บเราก็ฉีดดักมัน
ครับ ครับ อ่า อ่า อ่า
เออเห็นไหมเราก็เลยได้ป้องกันประมาณนี้ครับเรียนเนี่ยก็ได้ว่าเวลาถามมาเกษตรกล้วยๆเกษตรกล้วยๆก็บอกว่าอาจารย์สั่งอย่างนี้มันเป็นระบบแค่นี้
โอเคอันนี้ก็ ครับ
ถามว่ามันจะมันจะโตไม่โตเรื่องของมันแต่สิ่งที่ฉีดกลางวันกับกลางคืนเนี่ยคนละเรื่องเลย
ครับ ครับ
การฉีดกลางคืนน่ะโตกว่ากลางวันอีก
ก็เห็นความแตกต่าง
เห็นความแตกต่าง
โดยการที่ทำต่อเนื่องมาสี่แปลงแล้วนะครับ
ครับอืม
ในการใช้น้ำหมักหลักหมื่นก็ ผลสรุปก็คือ เรื่องการปลอดโรคเรื่องการปลอดเชื้อรานะครับหน้าฝนชื้นขนาดนี้เชื้อรายังไม่เห็นสักใบ
ครับ ครับครับ อ่า ตัวแจ็คใบนะ
สักใบนะครับ
อ่าก็ดีอย่างหนึ่งแต่ว่าตอนนี้มีแค่อ่าธาตุอาหารมันบล็อกกัน
อ่า
ก็คือตัวตัวฟอสฟอรัสมันมันเยอะเกิน
ครับ
ครับแล้วก็คือถ้าฟอสฟอรัสมันมันมันคลายตัวได้คือเราไม่ได้เติมมันคลายตัวแล้วปุ๊บตัวนี้ใบพวกนี้มันก็จะเริ่มเข้มแล้ว
ครับ
พอมันเข้มเป็นเหมือนใบยางพารา
ครับ
ดำๆอ่ะเอออย่างนั้นอ่ะที่แต่ก่อนที่อาจารย์เข้าไปใบดำเหมือนยางพาราเลยใช่ไหมเออแปลงนั้นมันไม่ได้บล็อกแต่แปลงนี้มันบล็อกพออย่างนั้นปุ๊บเนี่ยสบายเลยตอนนี้
อืม อืม ครับ ครับ
อ่ะเอาโอเคครับวันนี้
ก็ต้องขอบคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งที่มาให้ความรู้เกษตรกล้วย
ครับครับครับสวัสดีครับครับ ครับ
พี่น้องที่ฟังอยู่
เออ
ก็ได้ความรู้ไปเต็มๆเช่นกัน
ครับถ้าใครสนใจอะไรต่างๆก็โทรหาเกษตรกล้วยๆเบอร์
นะครับ ศูนย์หกสาม สี่ห้าสอง แปดเก้าสี่หนึ่ง
อ่าถ้าปรึกษาหารือเรื่องการใช้การอะไรต่างๆยังใช้ไม่เข้าใจหรือว่าต้องการแก้ไขเรื่องโรคเรื่องดินก็โทรหาอาจารย์ศูนย์แปด
ครับ
สาม เก้า สาม แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สี่
ครับ
ก็ก็ปรึกษาทางนี้ก่อนว่าทำยังไงใช้ยังไงยังไงไปก่อนถ้าเกิดโรคขึ้นมาปุ๊บโทรหาอาจารย์
ครับ
ว่าเอออาจารย์ตัวนี้ทางนี้บางทีทางเกษตรก็อาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถ้าเรื่องพวกนี้ปุ๊บโทรมาจบเลย
ครับผม
คือถ้าเกิดโรคปุ๊บอาจารย์ถึงที่
ครับผม อ่า
<laughs> วันนี้ก็มาเจอสามสามแปลงสี่แปลงสี่แปลงเออสี่แปลงเลยครับวันนี้
อ่ากับสี่แปลงแล้ววันนี้มาตรวจสวนแปลง
ครับ
สามแปลงแล้วแปลงมันอีกหนึ่งแปลง
แปลงครับผม
เดี๋ยวติดตามอาจารย์พจน์กับเกษตรกล้วยๆมานะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปวันนี้กล่าวว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เกษตรกล้วยๆครับมามาตามมา